เหวินจ้งราชาจารย์แห่งซาง หลังออกทำศึกณทะเลอุดรเป็นเวลา10 ปีบัดนี้กลับมาพร้อมชัยชนะแล้ว
ฝ่าบาทจะไม่ตาย ฝ่าบาท จะได้ปกครองใต้หล้าไปอีกนานแสนนาน
แต่เราต้องชิงเฟิงเสินปังมาให้ได้
ข้าตั้งฉานอี้ อาสาไปปราบกบฏแทนฝ่าบาท
อินโซ่ต้องการตัวข้า ข้าจะไม่ทำให้ใครต้องมาเดือดร้อนด้วย
ข้ามองไม่เห็นศัตรูสักคน มองเห็นได้แค่ปลาตัวใหญ่ๆเท่านั้น
ข้าจะจับจีฟ้าให้ได้ ไม่งั้นข้าขอสละชีพ
ฟ้าสางแล้ว เห็นทีต้องเปิดฉากรบกันแน่ วันนี้ เราจะยึดสีฉี
บุกเข้าไป เฟิงเสินปังจะอยู่ในมืออินโซ่ไม่ได้ จำได้ไหมว่าเจ้าเป็นใคร Creation of the Gods กำเนิดเทพเจ้า ตอนมหาศึกเทพยุทธ